ซื้อน้ำแดงมาให้แม่นะคะแม่ไปถือเงินมานํานะคะนั่งกับเลือเงินอยู่20บาทขอบคุณครับอะไรวันนี้สิวันนี้เกียอาร์โลอาร์โลเกีย What does it mean อ่ะอะไรอัสลามุอะลัยกุมหรือยังนั่นนัย เสฟอร์กแมนายชิกีเลนอร่อยไหมอร่อยตกลงสื่อมาให้แม่หรือว่าสื่อให้ลูกนี่ฉันจะไม่ได้กินแล้วที่เนี้ยไเกดอร์วิร์เนน f o r w a r h e c have to come and pick you I have to come at what time Take o r my bag. กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วค่อยมาใช่ไหม